If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
จุกลูจุกลูกราบสวัสดีนะผมไอตีบายแกนแจ็คพอตกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับ 12 iwinR นะครับผมค่าย PG Slot มาดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรแตกกันนะครับผมช่วงเวลาแบบนี้อากาศแบบนี้นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยมาดูกัน รอบนี้ก็จะเป็นรอบเย็นแล้วนะผม 17 ถึง 19 นาฬิกานั่นเองนะผมก็จะเป็นน้องค็อกเทลกับเกมลุงวัว แดง 1000X ของเรานะครับ แน่นอนนะครับเกมที่กูจะเล่นเพราะว่าลุงวัวนี่กูเล่นบ่อยแหละเมื่อวานก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ขอน้องค็อกเทลแล้วกัน ถึงจะบ่อยแค่ไหนก็เล่นไม่เบื่อ <laughs> ดูเลยครับค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะครับ มองตาก็รู้ใจเฮียใช่ไหมก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมคลิปนี้นะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมเมนแรกใต้คลิปเลยอย่าปักหมุดลิงก์ไว้แล้วอย่าบอกใครนะครับเงียบๆไปพกมา200กดที่เผลอไปหนึ่งทีเริ่มเลยแล้วกันไม่รีบเอ้ยทุยไม่รีบเลย ไม่ค่อยจะรีบเลยนะผมก็กดเลยแล้วกันเพิ่มความเอ้ยเอ้ยโอ้โหไหลดีจังวะคูณ8ไปจังหวะนี้ยังไงต่อเพื่อนเอ๋ยน้ำมะนาวแก้เจ็บคอแล้วกันโอ้โหกำลังเจ็บคอพอดีคูณ14ไป1ดอก124บาทเพื่อนยกขาไป1ทีเอาไว้ราดหน้าไป1ดอก <laughs> เนี่ยครับคอนเซ็ปต์เกมนี้อย่างชอบเลย แตกเสร็จยกขาแล้วก็เอาไว้ราดหน้านะครับเขาเรียกว่าเมาอะเนาะเมาแล้วเลือนโอ้โหเป็นไงล่ะเลือนเต็มที่เลยน้ำมะนาวอีกแล้วจังหวะนี้ลูกเจระเบิดออกมาแก้ว แก้วอะไรวะเมื่อกี้แวบดูไม่ทัน แล้วโอ้โหทำไมมันไวอย่างเงี้ยวะนี่เพื่อนเอ๋ยมันเร็วเหลือเกินจังหวะแตกเนี่ยเพื่อนเอ๋ยโอ้โหเป็นไงล่ะครับน้องเก๊กท่าใหม่แล้วอะปกติจะแบบยกขา กับเอาไว้ราดหน้า สวยงามเพื่อน900แล้วคิดดูงงไหม โอ้โหแตกจัดแตกจัดไหลจัดไหลจัดโอ้โหยกขาอีกแล้วเพื่อนจังหวะนี้ว่ายังไงก้อนโตไป992บาทนะครับ รอบนี้ไหลว่ะหลัง5 โมงนะท่านผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องวะยังไงต่อเชื่อมไปหนึ่งทีนะครับมาการิต้าเพื่อนเอ๋ยขอวิสกี้สักดอกได้เปล่า <coughs> bet 60เลยไหม100เลยมา ไม่พอใจ50 บาทน้อยเกินไปขออนุญาตเพิ่มเป็น100แล้วกัน bet 100ค่อยๆกดอย่างระมัดระวัง <laughs> แหวงไม่ใช่อะไรกูแหวงเม็ด ยังไงเพื่อนไอ้เอ้ย โอเคไอ้เคสวยยังไงเพื่อนโอ้โหเต็มจอไปหนึ่งดอกจังหวะนี้โอ้โห 4,300 นะครับผม แตกแบบ ไม่รัวนะแต่ว่าดอกหนึ่งเน้นๆนะเอาง่ายๆวันนี้โอ้โหไหลจัดเลยดอกค็อกเทลกูนะครับ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลโอเคอย่างไงเพื่อนเอ๋ยเชื่อมไป1ดอกน้ำมะนาวเต็มจอคูณ6ไป10,000โอ้ขึ้นหมื่นอีกแล้วเพื่อนเอ้ยอย่างแจ่มว่ะเกมเมื่อกี้ก็แตกไป5เท่าไหร่วะเกือบครึ่งแสนนะครับเพื่อนๆวันนี้คือไหลจัดแบบช่วงเวลาตอนนี้นะครับช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนี่คือแบบสุดจริงสุดจัดหลัดบอกเลยทีเดียวเชียว15,000ขึ้นฟรีเฉยอะไรวะ เรียบร้อยเชื่อมสวยงามคูณ8ไป1ทีนะครับผม 5,600 หลังไงต่อครับ bet 100โอ้โหสุดจัดไหล แบบไหลจัดเลยเอาไว้รัดหน้าไป1ที 5,700 แล้ว สักนิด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 เพื่อน รอเม็ดแล้ววะ ฮัลโหล ฮัลโหลน้องค็อกเทลเรียบร้อยน้ำมะนาวเดี๋ยว น้ำมะนาวให้บ่อยเหลือเกินนะครับผมดูทรงแล้วน่าจะแบบค่าตัวถูก เม็ดโอเค10หุ่นได้ไปหมื่นไหมเมื่อกี้รู้สึกอ๋อ 5,700 นะ ได้อยู่ได้อยู่ 20,000 แล้วเว้ยเพื่อน สักนิดสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชม200เมื่อกี้ bet 500ใช่ไหมเกมที่แล้ว200เลยมา เพิ่มไปเทียนิดเทียหน่อย อย่านะอย่าเล่นกูนะ โอเค วายเชื่อมสวยเพื่อนคูณ4ไปครับผมได้กลับมา 1,000 ยังไงต่อลูกคิวลูกเจระเบิดกลายเป็นตัววายโอ้โหเชื่อมกับน้ำมะนาวจังหวะนี้รัวๆเลยทีเดียวเชียว 3,000 กว่าบาท <coughs> โอ้ยอ๋อพี่ 3,000 บวกกับ 2,000 กว่า 5,000 พอดีโอ้แจ่มแมวว่ะ ตังไหลเข้าไปอีกแล้วอ่ะโอ้โหกำไรล้วนๆจังหวะนี้ยังไงเพื่อนเลิฟเลข10วายอุ้ยวายตายแล้วยังไงเวลีกงเวลีกูดกันเลยนะครับผมไหลจ้าไหลจัดในเวลานี้ โอ้โหขึ้นฟรีอีกแล้วเพื่อน bet 200แล้วครับผมรอบนี้มาดูกันว่ามันจะแจกอีกหรือเปล่าหรือว่าเม็ดแล้วเม็ดก๊อกแล้วหรือเปล่าเพื่อนเอ๋ยสวย สวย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  เจ็บคอว่ะเพื่อนสวยงามเพื่อนเอ๋ยไอ้ลูกเคบวกน้ำมะนาวอย่างไวยังไงยังไงให้ไวให้ว่องยกขาไปหนึ่งที โอ้กอดเรียบร้อย 4,160 ขอ เท่าไหร่ดีวะ 30K อะ ขอนิดเดียวอีกนิดเดียว 30K เพื่อน ถึงไหมวะ เชื่อมเชื่อมเชื่อมสวยงามคูณ8ไปโอ้โห 2,000 เรียบร้อย 30K เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเอ๋ย จะเกินหรือเปล่ามาดูกันนะครับผมว่ามันจะแตกให้อีกหรือเปล่านะ น้ำมะนาวไหลลงมาครับจังหวะนี้โอ้โหบิดกี้ช่องเดียวไม่แตก อย่างนั้นแหละเพื่อนสวยงามวิสกี้กูมาแล้วใส่แก้วนะครับไม่ได้ขวดถ้าเป็นขวดนี้น่าแพงน่าดูเลย หลายตังโอ้โหเรียบร้อยครับผม31แล้วจังหวะนี้ 31K เม็ด โอ้โหสุดจริงสุดจัดนะครับผมเชื่อเวลานี้ไหลจัดไหลจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับต้องใช้เสียงสูงเลยทีเดียวเชียว 10,000 กว่านะครับฟรีสปินนี้ ก็ทุนเท่าไหร่วะเมื่อกี้200นะครับผมเอามา บวก 30K 30,000 นะเพื่อน ไหลจัดแล้วผมตอนเย็นเนี่ยผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็นะไม่รู้จะเล่นทันหรือเปล่านะเพราะกูอาจจะลงเย็นๆถึงค่ำๆก็เลยทีเดียวเชียว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับผมก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามจะดีกว่านะบอกไว้ก่อน บางใครที่อยากเข้ากลุ่มเป็นแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมบ๊ายบาย